YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter สำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทหรือไม่สะดวก on เกมวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น และก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ครับมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนๆนั้นเปิดบอท AFK เกมฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือหรือปิดคอมไปแล้วก็ตามครับหรือก็ปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับที่จะเปิดมือถือทิ้งไว้ทั้งวันหรือว่ากลัวจะแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองไฟนั่นเองครับโดยตัว UG Phone นะครับช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างมากๆครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าใส่โค้ดที่เป็นตัว เจ อี เจ อี เจ อี นะครับเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทด้วยนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาสรุปอัปเดตนะครับของ Universal Tower Defense นะครับอันนี้เป็นการสรุปอัปเดตก่อนที่จะมาขึ้นไลฟ์อีกทีนึงนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงเย็นๆหรือค่ำๆนั่นเองแล้วสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องไปเลือกตั้งนะครับที่อยู่นอกเขตกันก่อนนั่นเองนะเพราะว่าเป็นคนต่างจังหวัดเนาะก็เลยได้ลงทะเบียนในวันนี้นั่นเองแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไม่นอกเรื่องแล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยแล้วกันนะครับใครที่เลือกตั้งได้ก็อย่ากาบัตรเสียนะครับเลือกพรรคที่คุณชอบและอย่าลืมลงประชามตินะครับผมเห็นชอบกาเห็นชอบเปลี่ยนธรรมนูญด้วยเช่นกันนะเนาะอ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับเรื่องพวกนี้อาจจะไกลตัวกันไปสำหรับเด็กเหลี่ยมนั่นเองนะเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับอัปเดต Universal Tower Defense นะครับว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแก้ไขยังไงบ้างตัวเกมยังเฟ้ออยู่ไหมนะครับแล้วมีการปรับปรุงอะไรยังไงบ้างเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องบอกว่าทุกคนสามารถอ่าน update log ที่มุมบนขวาตรงนี้ได้นั่นเองครับ คุณสามารถดูได้ครับว่ามี unit กี่ตัวอะไรยังไงก็ว่าไปนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับสามโค้ดเลยเป็นนี่เลยนะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดไว้ที่ใต้คลิปอีกทีนึงนั่นเองนะครับมี bundle ใหม่มามีนู่นนี่อะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเอาเป็นว่าไปดูกันทีละอันก่อนเลยนั่นเองครับอย่างแรกผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวได้จากไหนและมีตัวอะไรบ้างนั่นเองครับโดยอัปเดตนี้เนี่ยมีตัวละครเข้ามามากกว่า เก้า ตัวเลยนั่นเองครับหลักๆคือบลูมาที่เป็นตัวตังครับสุ่มหาจากตู้ได้จะมีทรังฮะก็สุ่มหาได้เช่นกันนะครับมีเวจิต้ามีโกคูนะครับแล้วก็มีโกฮังที่อยู่กับ Android สิบหก นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปดครับจะเป็นจูดาสตัว Battle Pass แล้วก็ตัวจาเฟรบ้างอันนี้ไม่รู้คือตัวอะไรเนาะก็น่าจะเป็นสองตัวเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเซลนะครับที่หาได้จาก Legend Stage นั่นเองครับไปลง Legend Stage เพื่อ drop เป็น Portal หรือว่าเป็นกุญแจมาแล้วไปลงนั่นเองครับซึ่ง Portal เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สี่ระดับนะครับผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายโคตรนะครับก็ยังคงครบจบอยู่ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับก็คืออะไรฮะ เคปาจิ S หรือตัวกากาหรือตัวอื่นอีกมากมายที่เป็นทรงกินอัวอะไรมากมายครับก็ยังสามารถผ่านได้คุณไม่จำเป็นต้องมีตัวใหม่เหล่านี้เลยเพราะว่าผมพยายามจะเก็บคิว อี โว อยู่ไอตัวละครเก่าๆเหล่านั้นก็สามารถผ่านได้แล้วสตาร์คหรืออะไรเงี้ยมันผ่านได้หมดนะครับ tier สี่ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องการ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ relic ด้วยเช่นกันนะเนาะต่อมาครับ new item ก็จะเป็นพวกแบบ อี โว ของต่างๆนานาแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากอะเนาะโอเคจบมีแค่นี้เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ต่อมานะฮะ มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทีมนั่นเองครับ จัดทีมตรงนี้เลยเป็นทีม preset นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครก็น่าจะยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับ เพิ่มช่องเก็บของก็ไม่มีนั่นเองครับ ส่วนตู้ตัวละครเนี่ยก็ไปสุ่มกันได้นั่นเองนะครับ ก็ไล่หาไปสำหรับผมนะตอนนี้เนี่ย ถ้าให้เชียร์ว่าหาตัวอะไรในอัปเดตนี้พูดตามตรงฮะ ไม่ต้องฮะ ไม่ต้องหาสักกระตัวเลยนะฮะ หรือว่าถ้าคุณแบบเออต้องการตัวใหม่จริงๆเนี่ยก็หาได้ ผมแนะนำว่าไปหาที่เซลล์ตัวเดียวเลยจะดีที่สุดนะครับ เพราะมันคือตัวลับ ตัวลับเกมนี้เนี่ยพูดตามตรงมันค่อนข้างที่จะ no brain มากๆครับ ก็คือมันเส้นตรงอ่ะ ตัวลับจะเก่งกว่าตัวละคร mythic ทั่วๆไปเสมอเลย แต่ว่า mythic ทั่วไปอย่างที่บอกครับ คุณเล่นเคนปาจิ คุณเล่นตัวละครเก่าๆเนี่ยมันเพียงพอแล้วเท่ากับว่าคุณจะได้ไม่ต้องเสียนะครับ reroll ในการหา ศูนย์จุดหนึ่ง มาก แต่ถ้าคุณเล่นแบบไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าเกมนี้ reroll มันเฟ้อ เพชรมันเฟ้อ ทองมันเฟ้ออยู่แล้วเนี่ยก็หาไปเลยนั่นเองแล้วกันนะครับ โอเคไหมประมาณนั้นนะครับ แค่นั้นแหละ จบไม่มีอะไรมากนะครับ นี่พูดได้ตามนี้เลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในตัว YouTube ของเกมนี้เนี่ยจะมีตัว Official นะครับ ข้อมูล Information ของตัวเกมว่าตัวไหนจะมีข้อมูลอะไรไงมา แต่ว่าอัปเดตเนี้ยใช้เวลาอัปเดตค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ Information ตรงนั้นไม่มีบอกด้วยทั้งที่ตัวเขาเนี่ยภูมิใจรักภูมิใจหนากับการทำตัวคลิป teaser เปิดตัวมาว่า เฮ้ย ตัวละครตัวนี้ วางได้กี่ตัวนะหมอกี่ตัวเสื้อผ้า relic อะไรยังไงตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นแค่ไฟล์ log ของ document ออกมาเฉยๆนั่นเองครับอ่ะต่อมานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของ Limited Time Mode นะครับ หรือว่า Raid Shop เนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ตรงนี้หมดเลยนั่นเองครับ โอเคไหม Raid Shop ก็จะรีอีกแล้วนะครับ ก็สามารถแลก reroll ได้เหมือนเดิมนะครับ ไปหาตัวนู่นนี่ใช้นี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไปแลก reroll เพิ่มเติมได้ อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณฟาร์มนี้เรื่อยๆเนี่ยคุณแลกตัวเนี้ยสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ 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 เรื่อยๆ คุณหาตัวเป็น Exclusive เพื่อที่จะเอา reroll มาแลก นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับเกมที่มันเฟ้อขนาดนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาที่ลองที่สุดที่แบบว่าง่ายสุดๆที่หา reroll แล้วเฟ้อสุดๆก็จะเป็นตัว Winter Mode นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ คลิปพวกนี้เคยสอนไปหมดแล้วนะฮะ อ่ะ มีอีกอันไหมร้านค้าอยู่ไหนวะ อ่ะ ผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ ตัว shiny หรือว่าเรียกว่าไงดี อ่ะ trade ละกัน มันค่อนข้างเฟ้อครับ แต่ก็ยังมีลูกแก้วที่ผมยังไม่ได้เปิดตั้ง สองพัน สามพัน กว่าลูกนั่นเองนะครับ มันค่อนข้างที่จะเฟ้อเลย ผมมีอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ นี่ก็คือใส่โค้ดหมดแล้วนะ ก็ยังไม่ได้เปิดลูกแก้วทั้งหมด ถ้าเปิดก็ประมาณ สามพัน กว่าๆนั่นเอง เท่ากับอย่างที่บอกครับมันเฟ้อ แล้วคุณแทบจะไม่ต้องหา ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวใหม่เลยนั่นเองครับ ในด่านต่างๆนานามันผ่านได้อยู่แล้วนั่นเอง Legend Stage ก็ไม่ยากครับ เรียกได้ว่าไม่ยากเลยนะสำหรับผม ถ้าผมเล่นผ่านผมเชื่อว่าน้องๆก็น่าจะผ่านกันหมดนะ เพราะน้องๆเก่งกว่าผมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมามีอะไรอีกนะครับ ที่จะต้องรู้เรื่อง relic นะครับ จะมีเรื่องของการใส่ฟิลเตอร์เข้ามาแล้ว โอเคไหมล่าสุดที่เราบ่นกันไปแล้วผมพยายามถาม dev ว่าจะมีหรือเปล่า dev เขาก็บอกว่าจะเข้ามาในอัปเดตที่ สาม ก็คือนี่คือเรียกว่าอัปเดตครั้งที่ สามแล้วกัน แต่มันคืออัปเดตหนึ่งเนาะทุกคนสามารถเลือก relic ได้แล้ว filter relic ได้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ไปเลือกเอาว่าต้องการ sub stat อะไร main stat เป็นอะไรอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนั่นเองครับ แล้วก็ตัว relic ใหม่ที่เข้ามานะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเก่งและดีทั้งหมดเลย ผมอาจจะยังมีไม่ครบนะครับเพราะยังไม่ได้หาแต่ความสามารถของ relic เนี่ยผม sell ไปหมดแล้วดีกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเปิดตัวเว็บไซต์ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของ update log ที่บอกไว้ทั้งหมดแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการพูดถึง update log ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ โดย update log เนี่ยอัปเดตมาจะเป็น story ใหม่แล้วก็เป็นเอ่อ Legend Stage นะครับประมาณนั้นก็ไปลงเอานะครับด่านไม่ยากครับ easy มาก easy noob จะจัดนะครับแล้วก็ที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยเออเนี่ยในด่านตรงนี้นะครับถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยถ้าคุณเล่นไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับประมาณ ยี่สิบ wave กว่าๆโดยประมาณนะครับหรือประมาณ ยี่สิบ wave เนี่ยบอสมันจะออกมานั่นเองครับโดยกอกก็ออกมาเป็นปกติจะเป็นเลือดม่วงเลยก็เหมือนเดิมครับเคปาจิรับจบนะหรือว่าตัว damage ของคุณที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยก็สามารถจบได้เช่นกันนะครับบอสมันจะเกิดอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับซึ่งคุณอาจจะต้องขายตัวละครหรือว่า unit ต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จบบอสตรงนี้นั่นเองครับแค่นั้นแหละซึ่งดันนี้ก็จะเป็นดันที่เอ่อ drop เซลเป็นหลักนั่นเองครับก็แนะนำให้หาเซลมาแต่ถามว่าผมรู้ไหมว่ามันเก่งยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าจากเกมที่มัน no brain ที่เล่นโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากประมาณนี้นะครับทุกตัวละครที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนครับตัวลับมันเก่งหมดอยู่แล้วแล้วก็ทุกเกมก็พยายามจะก๊อปกันเรื่องขั้นตัวละครระดับ Epic Mythic นะครับ Exclusive Secret แล้วก็ตัวลับอะไรอย่างเงี้ยมากมายก่ายกองเนาะก็เกมมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วถ้ากับว่าได้เซลมาผมว่ามันก็เทพอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ตัวอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะก็หาได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็รอ Evo กันไปแล้วเดี๋ยวผมทำสลิปเออทุบเป็นตัวสรุปนะครับตัวละครออกมาอีกทีแล้วกันว่าตัวละคร Evo มาแล้ว skill เป็นประมาณไหนอะไรอย่างงี้เนาะเรื่อง C ตัวละครหรือว่าเรื่องเพิ่มดาวตัวละครที่หกดาวเนี่ยทุกคนต้องเพิ่มอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับจะได้เก่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นเซลล์เมื่อกี้พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นเนาะอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ดูเอาได้นะครับต่อมาเลย Battle Pass Event ก็จะมีของให้เราได้เก็บพวกเหรียญอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็เป็น Metallic Onslaught Event นะครับก็จะได้เป็น Exclusive Reward ซึ่งผมอันนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ว่าอย่างที่เขาบอกมาก็คือคุณจะได้เป็น Metal Coin นะครับแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนใน Exclusive Reward ได้ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงเพราะยังไม่เจอนั่นเองแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็น Perfect Ascension Coin ใช่ไหมอันนี้จะเป็น Perfect Vision ต่างๆนานาเออก็ไม่มีอะไรมากครับคือมันก็เป็นปกตินี่ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเหมือนเกมหลายๆเกมที่เราเล่นกันเอาง่ายว่าถ้าเราเล่น เอ วี Anime Vanguard อยู่แล้วพวกนี้ก็ไม่ได้ยากครับอ่ะ relic ใหม่นะครับเราพูดคุยกันหน่อยแล้วกันเนาะเพิ่มเติมเข้ามาครับจะเป็นชุดโกคูนั่นเองครับเป็นเซตที่ใส่ให้เฉพาะตัวละครไซย่านะครับถ้าใส่ให้ไซย่าเนี่ยจะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ crit dam ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ถ้าคุณใส่นะครับหรือว่าอะไรเนี่ยเอ่อ if unit is placed within range นะครับให้กับไซย่า unit นั่นเองก็คือใส่ให้กับตัวละครอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มก็ใส่ไปเลยประมาณนี้นะครับก็จะได้ตามนี้เลยแต่ว่ามันเป็นเซตที่ดูไม่ได้ล็อกเท่าไหร่นั่นเองนะต่อมาครับเซตของตัวเซลเลยนะครับก็ได้ทุกตัวใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนั่นเองแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับส่วนหัวเนี่ยหรือว่าส่วนที่ใส่เป็นส่วนเอ่อส่วนมือแล้วกันอะมือหรือหัวแล้วกันนะครับประมาณนี้ก็โกคูเนี่ยจะมีโอกาส stun มอนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อืมแค่นั้นแหละผมว่าถ้าเกมมันง่ายอันนี้ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับต่อมาเลยนะครับหัวเซลล์เนี่ยผมว่าของดีของเด็ดถ้าทุกคนต้องการที่จะเคลียร์มอนให้ไวมากยิ่งขึ้นหรือต้องการ damage ที่ดีนะครับมอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำการโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับประมาณนี้นี่คือ relic เนาะ Quality of Life ครับก็แน่นอนครับเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วในตัวเกมเนาะก็จะเป็นพวก Relic Filter นะครับแล้วก็ Banner Forcing นะครับก็คือแบบเลือกตัวนั้นไปแล้วก็จะอยู่ใน banner นั้นยาวๆจนกว่าคุณจะเปลี่ยนนั่นเองแล้วกันนะครับแล้วก็ เป็น Relic Inventory ที่เอ่อเรียกว่าไงดี มันจะ limit cap อะครับ โอเคป่ะ ก็หลาย ๆ อย่างเนาะยกเว้น reroll ที่จะเป็น limit cap นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวจะพากลับไปดูในเกมนิดนึงแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง cap ที่ว่าเอาไว้นะครับ โดย cap ที่ว่าเอาไว้เนี่ย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ทำไมไม่มาพี่ เอ๊ะ อ่ะครับ ขออภัยกดผิดนะฮะ อ่ะ อย่างเช่นพวกนี้ครับ พวก fragment นะครับ พวกนี้จัดตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใครที่เปิดเกินไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็จะเกินไปเลย ก็จะเก็บเพิ่มไม่ได้นะครับ ต้องใช้ก่อนนั่นเองนะครับ โอเคไหม ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก แค่นั้นเลย นี่คือเขาพยายามจะกันของเฟ้อ แต่ว่าสิ่งที่มันกันไม่ได้จริงๆคือ reroll ถ้าเขามี cap reroll เข้ามาเนี่ย ไม่ได้นะครับ อืม ตามนั้นเขาเลยจำเป็นต้อง cap พวกนี้มาทำให้ของเนี่ย ทุกคนต้องเข้ามาเล่นเกมบ้าง มันก็จะ AFK กันอย่างเดียวนั่นเองนะครับ นี่คือหลักๆเลย ไม่มีอะไรละ อืม กลับไปดูตัวเว็บไซต์กันอีกทีนึงนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า <laughs> จากที่อ่านมาคือมันไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของโค้ดนะครับ แล้วก็แพ็คใหม่ๆ ซึ่งพูดตามตรงว่าแพ็คเกมนี้ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ เพราะเกมมันยังเฟ้ออยู่นะตอนนี้ พวกเพชรพวกอะไรเงี้ยยังคงฟาร์มได้อยู่ แล้วก็ Winter Update เนี่ยยังคงฟาร์มลูกแก้วได้อยู่นั่นเองครับ เท่ากับว่าคุณยังคงหา relic ได้อยู่ เอ่อ ไม่หา relic สีหาตัว reroll ได้อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็โค้ดอยู่ไหนวะ อ่ะ โค้ดน่าจะล่างสุดอันนี้ครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะ Perfectionist นะครับ ให้ร้อย reroll หมื่น gem แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน โกนะครับ ใส่ได้เลเวลที่ สิบห้า Android Game ตกใจด้วยนะครับ อย่าลืมเอ่อลบเป็นวรรคออกด้วยนะ ก็นี่ครับ ยี่สิบห้า Trait reroll ห้าสิบ Stat reroll นะครับ เอ่อ Stat เอ่อ แล้วก็เป็น Stat Lock นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ I have a wish ตกใจนะครับ ประมาณนี้ก็ให้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมากครับ นี่คือเกมทั้งหมดที่อัปเดตมาในนี้ พูดตามตรงว่าเกมนะตอนนี้ที่เล่นเนี่ย ผมก็มาเล่นหลังจากที่เขาอัปเดต หรือว่าเปิดเลยทันที แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีธุระที่จะไปเลือกตั้งตอนช่วงบ่ายโมงนั่นเองละกันนะครับ ก็เลยแบบรีบอัดคลิปตรงนี้ออกมานั่นเองนะ คนเล่นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ ผมก็คิดว่าคนก็น่าจะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเหมือนเดิม พอเข้ามามันเป็นอัปเดตใหม่เท่านั้นเองครับ แต่ส่วนตัวก็ map มีให้เล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เซลล์ก็มีอะไรให้หา แต่คุณยังสนุกกับ map นี้อยู่หรือเปล่าถ้าคุณชอบ map ที่เฟ้อมากๆนะครับ map ที่ที่คล้ายๆ Anime Defender ผมว่า map นี้ไปรอดนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเล่น map ที่แบบเออได้เล่นหน่อย Anime Crusader รอคุณอยู่และ map คนไทยก็จะเปิดในวันนี้ สามทุ่มหรือตีสองด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ Anime Vanguard ก็ถ้าคุณชอบ map ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะครับ Anime Vanguard ที่อีกเพียงหนึ่งครั้ง map ก็จะตายแล้วเช่นกันนะครับ ก็เลือกเล่น map ที่ทุกคนจะเล่นได้เช่นกันเนาะส่วน map ในอนาคต Anime Adventure X นะครับเอ่อ Anime Defender X นะครับ นั่นคือ map ในอนาคตที่ผมรอคอยนะครับ ก็น่าจะเป็น map ที่ดูดี เพราะเขาจะได้ป้องกันพวกการเฟ้อหรือว่าการ AFK อะไรไปนะครับ นั่นคือ map แห่งอนาคตนั่นเองอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตตัวเกมในอัปเดตนี้จริงๆทั้งหมดคือพูดตามตรงครับว่าก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเข้าไป AFK เหมือนเดิมสำหรับผมเองเนี่ยเดี๋ยวจะไปสรุปกันอีกทีใน live stream แล้วกันนะครับว่า เราจะยังคงเล่นต่อหรือว่าเราจะยังเลิกไปเลยนะสำหรับ map นี้นะเพราะอย่างที่บอกครับว่า map เนี่ยมันเยอะมากมายก่ายกอง map ใหม่เข้ามาถ้ามันดีกว่า เราควรจะทิ้ง map ที่มันไม่ดีไปนะครับเพราะว่า Roblox การที่มี map ใหม่เข้ามามันคือการแข่งขันกัน มันอารมณ์คล้ายๆ ROV เอ็ม แอล บี บี ที่น้องๆถกเถียงกันนั่นแหละครับ คือการแข่งขันมันทำให้อีกฝั่งหนึ่ง active หรือว่ากระโดดตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองอยู่ในสนามแข่งขันได้นั่นเองครับ เราจะเห็นที่ผ่านมาครับ map Tower Defense หลายๆ map ก็คือเปิดมาแล้วตายไปนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เขาไม่มีคู่แข่งไงอย่าง All Star และ Anime Adventure เขาแข่งอยู่สอง map ใช่ไหมแต่พอเขาตายไปปุ๊บด้วยลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ว่าไปแบบอื่นที่เปิดขึ้นมา ถ้า map เหล่านี้มีชื่อเก่าในการขายกลับมาเปิด map พวกใหม่ๆเนี่ยจะหนาวหน่อยแต่สิ่งที่เขาทำได้คือทำให้หลาย ๆ คนนั้นนะครับรู้สึกที่จะเสียดาย ไอ ดี นั่นเองครับ ก็คือซื้อเขาเรียกว่าอะไร เล่นไปนานๆ รู้สึกเสียดาย ไอ ดี ที่ตัวละครมีเยอะแต่สำหรับผมมันก้าวข้ามเรื่องความเสียดาย ไอ ดี ไปแล้วนั่นเองแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับเกมอัปเดตมีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็มีแค่ Legend Stage ที่ลงไปหาสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องเซลล์เนี่ย คุณรอดูคลิปผมหรือคลิปใครก็ได้นะครับ ที่บอกหนึ่งเรื่องความสามารถตัวละคร แต่จากที่ผมเล่นมาทั้งหมดตรงนี้นะครับกุญแจสี่ยังไม่ได้ลงนะ แต่ผมลงแค่กุญแจ สาม เท่านั้นพูดตรงๆว่ามันง่ายมากครับ แต่ว่ากุญแจสี่เนี่ยต้องรอดูว่ามันยากขนาดนั้นไหม แต่ส่วนตัวผมเองที่ลองลงไปเล่นดูตัวละครอย่างซาราคิเคปาจินะครับตัวละครใหม่ๆ อย่างเช่นสตาร์คที่ผมทำมาพวกตัวละครเดิมๆที่ผมใช้หรือว่า preset นี้นะครับ มันเล่นผ่านครับ get ปะมันเล่นผ่านคือเซตนี้เซตเดิมที่ผมเล่นพวกวินเทอร์ปล่อย auto อะไรเงี้ยเซลล์มันก็เล่นผ่านได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้มีการแก้ bug แล้วก็คือไม่ตีแอร์กลายเป็นตีแอร์แล้วซึ่งผมงงว่าเพิ่งมาแก้ตอนนี้ เกมมัน bug ขนาดนี้เพิ่งจะมาแก้โอ้ย what the hell นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวตังตัวเดียวมันผ่านได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าได้บลูมาเข้าไปจะเรียกว่าตังเฟ้อแล้วคุณสามารถขายตัวละครออกไปวางใหม่อัปเกรดตันใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ Universal Tower Defense นะครับที่เป็นการสรุปอัปเดตนะครับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมใครเล่นต่อคอมเมนต์ไว้ทีใครไม่ไหวแล้วหรือเกมแม่งโคตรน่าเบื่อเลยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกันต้องบอกก่อนว่าที่ผมกล้าพูดขนาดนี้เพราะว่าเกมไปได้สปอนเซอร์ผมนะครับแต่ใครที่อวย map จนเกินไปเกมนั้นมันสปอนเซอร์นั่นเองครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ